และตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับผมอ๊อดโตะครับ ในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตไกด์บิวล่าสุดของ Topaz ประจำ patch 2.5 กัน รวมถึงพวกเทคนิคต่างๆ เช่นการเลี้ยง turn หมูให้หมูนั้นออก action ให้บ่อยมากที่สุด เดี๋ยวเรามานั่งเจาะลึกกันทีละทีมกันเนาะ ทีมแรกนะครับที่ผมจะเล่นให้ดูจะมีทีมท่านนายพลเป็น premium team เลย แล้วก็ทีม Dr. เรโชด้วยทีนี้นะครับมีอีกทีมหนึ่งสำหรับคนที่งบน้อยลงมา เช่นแบบไม่มีอเวนจูรินก็ใช้เป็นตัวของ ลุงกันหรือว่าไม่มีโรบินใช้มีนาก็ได้นะครับ ส่วนทีมน้องหยุนลี่มีคนถามว่าเล่นได้ไหมมันเล่นได้แต่ว่ามันสู้ทีมนี้ไม่ได้ครับ น้องหยุนลี่เล่นทีมนี้โหดกว่าเพราะว่าสามารถทำท่าไม้ตาย 3 ครั้งติดกันได้เลย น้องคาร่าก็เหมือนกันเล่นกับทีมนี้ damage ไวมากกว่าเล่นกับ Topaz นะครับ ส่วนคนที่ตัวละครไม่เยอะก็อาจจะเอาตัวของ heal พวก4ดาวก่อนก็ได้นะครับ หรือใช้เป็นหัวหัวใช้เป็นฟูใช้เป็นพี่หลัวก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นนาตาชา หรืออีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวของน้องลิงถ้าเกิดตัวเราน้อยเนี่ยก็ใช้ตัวพวกนี้ ส่วนพวกตัว support ถ้ามีโรบินคือ the best ที่สุดเลยในการเล่นกับ Topaz ถ้าไม่มีโรบินก็ต้องเป็นเหมยครับ ส่วนถ้าเกิดไม่มีเหมยก็อาจจะใช้เป็นตัวอย่างเจียวชิว ถ้าเกิดเจอมอนประเภทไฟเหมือนกันนะครับ ก็ช่วยเบรกได้ไวมากยิ่งขึ้นเนาะ หรือถ้าพูดแบบ The best support อะจริงๆก็จะเป็นอเวนครับอเวนจะเล่นกับ Topaz ได้ดีมากๆ มาดูไอเดียการปั้นทีมนายพลกันครับ ก็สิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือเรื่องการเรียง speed โรบินเขามีเร่ง action ส่วนตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทำแค่ 120 ก็ได้ครับ ส่วนอเวนจูรินจะเร็วกว่า Topaz และ Topaz จะเร็วกว่าท่านนายพล หลักการง่ายๆคือความเร็วอะเรายืนพื้นที่ 134 ใช่ไหม เช่นถ้าเกิดนายพลคุณ 134 Topaz ก็ 135 นะครับอย่างผมอะท่านนายพลของผมอะ141 Topaz ผมเลย 142 เอาให้ Topaz อะเร็วกว่าตัว DPS แค่ 1 หน่วยก็พอ และอเวนจูรินต้องเร็วกว่า Topaz นะครับ ผมเลือกใช้เป็น LC Free แล้วก็ใส่เป็นเซต def ครับ โดยที่ผมนั้นจะปั้นมี cri ผสมมาด้วยเนาะ ทีนี้ตัวของ Topaz นะครับ ผมจะให้ cri โดยรวมเนี่ยอยู่ที่ 80 คือผมใช้เป็นเซตจักรวาลประดับไอแป๊บซี่ชิ้นนี้นะครับ เวลาเข้าต่อสู้เนี่ยมันจะบวกอีก 12 cri rate ก็เลยกลายเป็น 80 แล้วก็ใช้เป็นเซตโจมตีต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเซตนี้มันจะดัน ATK ให้กับ Topaz Topaz เป็นตัวละครที่ค่า ATK น้อยนั่นเอง ถ้านับแบบโดยรวมของตัวละครตัวนี้เนาะ ส่วนลูกแก้วเนี่ยเพื่อนๆจะใส่เป็นโบนัสไฟหรือ ATK ก็ได้แต่โบนัสไฟแรงกว่านะ ของผมถ้าเป็นเซตนี้นะครับออฟผมมันเกลือก็เลยใช้เป็น ATK แต่ว่าเดี๋ยวมีเซตอื่นเล่นให้ดูจะใส่เป็นโบนัสไฟด้วย และอันนี้เล่นเป็นแค่ดาวศูนย์นะครับ Topaz ถามว่าจำเป็นต้องเปิดดาวไหม ถ้าไปเล่นกับ Dr. เรโชเปิดดาวหนึ่งก็เล่นง่ายขึ้น แต่จริงๆ ดาวศูนย์ก็เพียงพอแล้วครับ test สำคัญอัพหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพรสวรรค์โจมตีปกติ หรือว่าจะเป็นการกด ulti นะครับ skill E อะไรเงี้ยมีส่วนสำคัญร่วมกันหมดเลย ส่วน light cone แน่นอนดีสุดคือประจำตัว ถ้าใครไม่มีก็ใส่เป็นซือฉางก็ได้นะครับ หรือเกิดใครเป็นสายฟรีสายงบน้อยก็ใช้เป็นรูปหน้าอเวนจูรินไอ้นี่ก็ดีแล้วก็เลือกใช้ได้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมจะลองแบบหลาย ๆ แบบให้ดูเนาะทั้งสายฟรีสายงบน้อยอะไรแบบนี้นะครับ ถ้านายพลผมลดคอร์สลงมาก็คือไม่ใส่เป็น LC 5 ดาว ชิ้น พวก limit นะครับ เดี๋ยวใส่เป็นเรือเลย แล้วก็เล่นเป็น cri rate 100 ครับ กลุ่มดาวศูนย์ครับ เดี๋ยวผมไปลุยห้องล่างให้ดูแล้วกัน เพราะมันยากกว่าห้องบน โอเค มาดูวิธีการเล่นแบบละเอียดกันครับ จริงๆ ทีมนี้มันปล่อย auto ก็ได้นะ เพราะว่ามันสามารถที่จะจบ content ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ผมอยากจะให้คุณได้รับประโยชน์สูงสุด และอยากเห็น maximum อยากเห็นความสามารถที่แบบเต็มที่ของตัวละครเนาะ อย่างแรกเลยเวลาผมจะเล่นอ่ะ ผมจะเช็คก่อนว่ามอนตัวไหนที่โดนหมูมันล็อกอยู่ครับ เมื่อเริ่มต้น turn มันจะเป็นการ random ครับ ถ้าถึง turn Topaz จะสามารถเลือกมอนได้นี่ผมก็เช็คก่อน โอเค มอนตัวนี้นะครับ โดนหมูล็อกเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มันจะโดน damage จากการโจมตีต่อเนื่องเพิ่มขึ้น 46%ผมก็จะโฟกัสไปที่มอนตัวนี้ก่อน เพื่อทำการเร่ง action หมูขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วทีนี้ผมก็จะเช็คว่าโอเค Topaz ของผม cri rate อยู่ที่ 80%แล้วนะครับ แล้วก็อเวนจูรินผมก็เล่นเป็นสาย cri ด้วยก็อยู่ที่ราวๆ 80%แล้ว ส่วนท่านนายพลผมเล่นสาย cri 100ไปเลยเพราะว่ามันคือ build ที่โหดแล้วก็เก่งที่สุดแล้วครับ โดยเราใช้ LC เรือแล้วก็ไม่ใช้ LC พวก limit ด้วย เพื่อที่จะเป็นการลด cost ลงมานั่นเอง ทีนี้เรื่องการเรียง speed นะครับ แน่นอนโรบินออกก่อนมีเรื่อง action ของตัวเองอยู่แล้วเนาะ แล้วการเรียง speed จะเป็นแบบนี้ครับ เอาเวนออกก่อน Topaz ออกตาม ท่านนายพลออกตัวสุดท้าย และเราจะไปดึงท่าไม้ตายของโรบินตอน turn ของท่านนายพลครับ ตอนนี้ท่านนายพลหมด turn แล้วเราค่อยดึงเนาะอ่ะตอนนี้ก็ปล่อยมอนตีก่อนเลย เดี๋ยวเราจะออกกัน 3 ครั้งนะครับ เดี๋ยวให้ตัวของอเวนจูรินนะครับตีไปออก 1 ครั้ง แล้วก็ Topaz ออก 2 ครั้งตีปกติ gen แต้มมาได้เลย ทีนี้ท่านนายพลนะครับ เดี๋ยวเช็คก่อนว่ามอนตัวไหนที่มันโดนล็อกอยู่เพราะเมื่อกี้มอนมันตายอ่ะโอเค ผมก็จะเล็งตัวนี้เนาะเดี๋ยวท่านนายพลเนี่ยกด skill E แล้วเดี๋ยวรอหมูออกนะครับ พอหมูออกก็คือจบ turn ท่านนายพลและเอาโรบินดึงขึ้นมาได้เลย เพื่อออก 3 ครั้ง และเราจะได้ stack เยอะมาก และเราจะได้ damage โดยเฉลี่ยสูงมาก ทีเนี้ยหมูอ่ะ turn มันจะลงไปด้านล่างท้ายๆละ กด ulti ของ Topaz ตามขึ้นมาได้เลยครับ โรบินดึงคน แล้วก็ Topaz ดึงหมู เราก็จะได้แบบ stack กับท่านนายพลรัวๆๆเลย โอเค ทีนี้เอาเวนตีไปนะครับ Topaz ผมเน้นตีปกติเลย เพราะว่ายังไงเขา gen แต้มให้ได้แบบรัวอยู่แล้ว แล้วท่านนายพลผมก็ spam E ตลอดเลยครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราไปตีตัวซ้ายกัน เพราะว่าตัวซ้ายยังเหลือเลือดเยอะอยู่ครับ อัดไป ปับปับปับ เออ สวยงาม แล้วก็หมูซ้ำไป โอเค สวยครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะออกกันครั้งที่ 3 เมื่อกี้เราออกครั้งที่ 2 ไปแล้วเนาะ เราก็ action กันรัวๆเลย เอาเวนโปยหมูก็ออกนะครับเอาเวนออกครั้งที่ 3 ครับ แล้วก็ Topaz ออกครั้งที่ 3 อันนี้คิดว่ามอนน่าจะตายก่อน โอเค ตายก่อน พอเปิดมาเจอมอน phase 2ผมจะอัดท่าไม้ตายของท่านนายพลไปเลย แล้วก็จะยังไม่กด ulti ของอเวนครับ เพราะผมต้องการที่จะเก็บไปใช้ใน phase หลัง แล้วเอาให้อเวนมันน็อกตายในทีเดียวเลยเนาะ มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น combo ที่ทำให้มันปิด damage ได้ไวมากที่สุดครับ ทีเนี้ยเราก็จะทำการตีเรื่อยๆนะครับ แล้วเมื่อมีแต้ม พอมีแต้มเหลือๆล้นๆ ผมก็จะให้ Topaz นั้น spam E เลยเพื่อเร่ง ulti ของตัวเองนั่นเอง ทีนี้ครับท่านนายพลทำการกดท่าไม้ตายไปปับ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  ปับโอเค360,000นะครับ เอาเวนเข้า phase เรียบร้อยนี่แหละ แล้วผมเอาท่าไม้ตายมาใช้ในตอนนี้ท่าไม้ตายของเอาเวนมันจะทำให้ทีมเราทำ damage ได้สูงขึ้นครับโอเคแล้วก็ท่านนายพลกด skill ป้ายป้าบป้าบแล้วให้หมูตามมาโอเคสวยครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะ kill อเวนก่อนที่อเวนจะใช้โหมดทอยลูกเต๋าเนาะเพราะฉะนั้นเราจะให้โรบินเนี่ยเตรียมดึงขึ้นไปแต่ว่า turn หมูมันซ้อนอยู่แล้วเดี๋ยวให้หมูออกก่อนพอหมูออกปุ๊บผมดึงโรบินขึ้นมาเลยแล้วสังเกตว่าการวน rotation ของผมมันเหมือนกับมอน wave แรกก็คือผมดึง ulti โรบินและ Topaz ดึงหมูนะครับมันก็จะซ้อนๆกันขึ้นมาทีนี้ท่านนายพลก็จะ stack เด้งเด้งเด้งกันขึ้นมาด้วยโอเคเอาเวนตีไปนะครับแล้ว Topaz ก็ตีปกติไปแล้วก็หมูปั่นไป แล้วตัวของท่านนายพลนะครับก็เตรียมจบเกมได้เลยคือถ้าเกิดสมมติว่าเราปิด damage ไม่ได้จริงๆให้หมูออกก่อนแล้วค่อยกดท่าไม่ตายก็ได้แต่ว่าอันเนี้ยผมคำนวณมาแล้วว่ามันแรงพอนะครับในท่าไม่ตายนี้ก็เลยกดท่าไม่ตายไปเพื่อจบเลยเห็นปะว่า ulti ของท่านนายพลแป๊บๆมาแป๊บๆมาแป๊บๆมานะครับและมันเป็นบิวที่จบ content ได้ไวมากๆ damage โดยเฉลี่ยต่อ cycle ของคุณมันจะสูงมากๆครับเอาเวนไม่ได้ทอยลูกเต๋าเลยแม้แต่ครั้งเดียวนี่คือบอสที่ยากที่สุดใน MOC ชั้น 12 นะต่อมาเป็น Dr. เรโชกันบ้างครับผมจะเล่นแบบไอเดียเหมือนกับท่านนายพลก็คือ Topaz จะเร็วกว่า 1 หน่วย Dr. เรโชผม speed 134 Topaz ผมเลยทำไว้ที่ 135แล้วก็รอบนี้ใช้เป็นโบนัสไฟแล้วครับเพราะว่าเซตนี้ผม balance ได้แบบสวยเลยแล้วตัวของ Dr. เรโชผมเล่นสาย cri ร้อยก็คือทำ cri rate ไว้ที่ 81 นะครับเดี๋ยวเขามี buff passive ส่วนตัวมี buff เซตมันจะกลายเป็น 100% แล้วก็เลือกใช้เป็น LC เรือไม่ใช้ LC ประจำตัวด้วยเพราะว่าเดี๋ยว damage มันจะเวอร์จนเกินไปครับผมลด cost ลงมาให้ละอันนี้ก็เป็นดาวศูนย์เหมือนกันแล้วก็ผมใส่เป็นเซตของโยมิก็คือเป็นเซต debuff นั่นเองมันจะมี debuff ของอเวนจูรินแล้วก็ debuff ของ Topaz นะครับหลักการคล้ายๆกับตอนเล่นกับท่านนายพลครับคือเราจะดึง ulti ของโรบินตอนที่หมด turn ของเรโชพอดีนะแล้วถ้าเกิดหมูมันซ้อนรอหมูออกก่อนแล้วค่อยดึงขึ้นมาถ้าหมูไม่ซ้อนก็ดึงขึ้นไปได้เลยนะครับเช็คก่อนมอนตัวนี้โดนหมูล็อกอยู่โอเคผมก็โฟกัสไปตัวที่หมูล็อกได้เลย แล้วเดี๋ยวรอดึงโรบินนะเราต้องเล่นหลังจบ DPS นะครับโอเคเรโชตีไปปุ๊บทีนี้หมูออกก่อนหมูออกปุ๊บผมดึงเลยมันก็จะเป็น combo แบบรอบที่แล้วนะครับก็คือ ulti ของโรบินและ ulti ของ Topaz ต่อหมูก็จะเร่งขึ้นมาแล้วตอนนี้ครับแล้วผมเอา ulti ของอเวนจูรินนะครับซัดไปที่ตัวขวาเลยโอเคทีนี้เราก็อัดได้เลยครับโอ้โหหมูตีไป100,000ครับแล้วก็ตีอีก100,000ครับโอ้ยจุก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 เรโชตีไปปั๊บ อ่ะเหลือแค่2ตัว โอเคเดี๋ยวเราให้อเวนตีไปแล้วก็ให้ Topaz กด skill E ได้เลยเพราะแต้มเหลือเยอะครับ แล้วก็โปรยชิปไปสวยงามทีนี้เรโชตีไปปึ๊บมอนก็จะตายพอดีแล้วผมจะเอา ulti ของเรโชเก็บไว้ใช้กับมอน wave หลังเพื่อที่จะ kill มอนให้ไวมากที่สุดครับเพราะยังไง Wave แรกมันตายอยู่แล้วเนาะแล้วผมเล่นคีร้อยเลยเห็นปะเรโชสายที่เก่งที่สุดคือสายคีร้อยแล้วก็ท่านนายพลก็เหมือนกันครับสายที่เก่งที่สุดคือติดคีทุกดอกเนี่ยก็ตีไป120,000 120,000 140,000ครับแล้วก็ Topaz กด skill E ได้เลยเพราะว่าเราแต้มเหลือครับ ทีนี้เดี๋ยวผมเลือกที่จะโฟกัสตัวของคาฟก้าก่อนเพราะว่าคำนวณ damage มาแล้วว่ายังไงก็พอแน่นอนโอ้โหตีไป160,000เมื่อกี้ จุกๆกันเลยทีเดียวเรโชตีอีกครับปั๊บ คาฟก้าจะตุยละหมูกระโดดแป๊บเดียวตุยเลย เหลือมอนแค่ตัวเดียวอันนี้สบายละเราก็ค่อยๆตีค่อยๆนวดไปนะครับเดี๋ยวรอหมด turn เรโชแล้วค่อยให้โรบินดึงขึ้นมาสังเกตว่าเวลาเราเรียง speed มาดี combo มันจะ flow มากๆเลยครับมันจะแบบส่งเสริมซึ่งกันและกันอะแล้วจริงๆมันส่งผลถึงในเรื่องของการ auto ด้วยนะการ auto ก็จะ auto ได้ smooth มากยิ่งขึ้นครับโอเคผมเอา ulti ของอเวนจูรินอัดไปเลยแล้วก็เดี๋ยวให้หมูปั่นไปครับผม ปั๊บหมูปั่นเป็นแสนจ้า แล้วอันนี้น่าจะจบที่หมูเลย Dr. เรโชก็ชิวๆไปเห็นปะมันเป็นบิวที่จบไวมากๆถ้าเกิดเราเรียง speed มาดีเรา สามารถที่จะบริหารแต้ม skill ได้นะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาลดคอร์สกันให้ถึงขั้นขีดสุดเลยนะครับก็คือท่านนายพล LC ฟรี Topaz มีนา LC 4 ดาวลุงกัน LC 3 ดาวครับโดยที่ท่านนายพลนั้นกลุ่มดาว0 Topaz ก็กลุ่มดาว0ครับ ผมเล่นเหมือนเดิมสายคีร้อยเพราะว่าท่านนายพลผมลอง test หลายๆแบบละยังไงบิวโหดสุดก็คือสายคีร้อยนะครับแต่ว่าอันนี้ใส่รองเท้า ATK เพราะมีมีนาสามารถ buff ความเร็วให้ราวๆ 10% เนาะก็เลยเอา134มาหักลบกับ10เอานะครับแล้วก็มีนาก็ทำให้ไวกว่าท่านนายพล เดี๋ยวมีนาเขามี buff ความเร็วให้กับตัวเองแล้วก็มี buff ให้กับท่านนายพลด้วยเราจะเลือกท่านนายพลเป็นอาจารย์ครับเพื่อนๆสามารถใช้เป็นเซต4คาวบอยก็ได้หรือจะเป็น4ไพโอเนียอย่างที่ผมเล่นก็ได้นะครับใช้เป็นโลก7เนาะส่วน Topaz เนื่องจากเป็นการลดคอร์สก็เลยใช้เป็น LC รูปหน้าตั้นเหิงถ้ามอนเหลือ2ตัวเดี๋ยว cri rate มันจะเพิ่มขึ้นครับอันนี้ cri rate ของ Topaz ก็จะอยู่ที่ราวๆ80เนาะผมก็ใช้เป็นแบบบิวคล้ายๆเดิมเลยแต่เพียงแค่ปรับเรื่องคีเอานะครับส่วนลุงกันก็เน้นแค่ speed แล้วก็เอฟเฟกต์ทำลายล้างไม่ได้ซีเรียสอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็ไม่ได้จำเป็นต้อง full set หรือต้องสมบูรณ์แบบด้วยหลักๆเราเอามาแค่ให้ออก action บ่อยๆมาดูกันว่าทีมสายฟรีสายงบน้อยจะจบในกี่ cycle ครับ MOC ชั้น 12เปิดมาผมจะเช็คก่อนว่าหมูล็อกตัวไหนโอเคหมูล็อกเป็นตัวซ้ายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมโฟกัสเป็นตัวซ้ายได้เลยแล้วก็จะได้เล่น combo กับ LC Topaz ด้วยก็คือให้มอนมาเหลือ2ตัวก่อนครับผม buff ไปที่ท่านนายพลแล้วก็กดท่าไม้ตายของมีนาไปได้เลยครับแล้วความเร็วของทั้ง2ตัวเกิน134แล้วโอเคสวยงามทีนี้เดี๋ยวเราลุยได้เลย ตีมาตีมาโอเค แล้วก็ตัวของ Topaz นะครับแต้มเยอะพอแต้มเยอะผม spam E เลยนะ ต่อไปเดี๋ยวเช็คหน่อยว่าหมูไปล็อกตัวไหนหมูล็อกตัวไหนเอ่ยโอเคตัวขวาสุดครับเพราะงั้นเดี๋ยวโฟกัสตัวที่หมูล็อกก่อนกด skill E ไปมีนาตามนายพลมานะครับมีนามาแล้วหมูก็มาอีกนะ อันนี้ก็จะแบบรัวๆปรับโอเคสวยงาม แล้วก็ตัวของ Topaz ครับผมกดท่าไม้ตายเลยเพราะว่าหมูมันลงไปด้านล่างแล้วแล้วเดี๋ยวหมูก็จะถูกเร่งขึ้นมาครับจากการกดท่าไม้ตายทีนี้รุ่งกันทำการฮิวหน่อยเดี๋ยวทีมเราตุยเย่ไปก่อน เอาตัวนี้ตายก่อนแล้วกันเนาะเพราะมันยิงค่อนข้างแรงครับโอเคหมูปั่นไปแล้วก็นี่เลยนี่เลย สวยงาม ท่านนายพลเดี๋ยวน่าจะต้องกดท่าไม้ตายอีกรอบหนึ่งเนาะ มันถึงจะตุยแต่เอาไปใช้กับอีกตัวหนึ่งดีกว่าครับอันนี้เราก็ค่อยๆเคลียร์ไป เราก็จะแบบ action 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 แล้วก็ action action <laughs> เน้นแบบเน้นรัวกันไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราคิวตัวนี้ปึ๊บแล้วท่านนายพลมามีนามาซ้อนมาแล้วก็หมูก็มาอีกเนาะ หมูไปโอ้โหรัวรัวมากครับทำไปตามท่านนายพลอัดไปเลยตุยไหมปั๊บ200,000อ๋อเหลือนิดนึงเหลือนิดนึงไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราก็ทำการค่อยๆเก็บท่าไม่ตายไปด้วยแล้วกัน ตีไปแล้วก็บูตีมาตีมาอ๋อรัวรัวท่านนายพลตีไปสวยงามครับเดี๋ยวเราจะโฟกัสไปที่มอนตัวซ้ายมือก่อนถ้าเป็นทีมที่แรงพออัดคาฟก้าได้เลยแต่ว่าอันนี้มันเป็นทีมสายฟรีสายงบน้อยไงเราจึงโฟกัสไอ้ที่ตัว mini boss ก่อนนะครับด้านซ้ายมันจะน่ารำคาญผมก็เน้นไปเลย โอเคแล้วเดี๋ยวกดท่าไม่ตายของท่านนายพลอัดครับปั๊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 บจะได้เบรกมอนด้วยเนาะ สวยทีนี้ เอา อีกรอบหนึ่งปั๊บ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  ลดความน่ารำคาญออกไปได้ละ สังเกตว่า <laughs> ถ้าไม่ตายท่านนายพลก็จะรัวรัวมากๆเดี๋ยวเราให้ลุงกันล้าง debuff ให้กับ topaz ก่อนครับเพราะเมื่อกี้โดนคุมไปอันนี้เป็นข้อดีเนาะคือแม้ว่า topaz จะโดนคุมแต่หมูมันก็อยู่ turn ของมันเองครับ ตีมาตีมาตีมาโอเคแล้วก็ปึ๊บผมให้ topaz นี้ spam E ได้เลยนะแต้มเราเหลือครับเหลือเยอะมากทั้งลุงกัน gen แต้มทั้งมีนา gen แต้ม ทีนี้เดี๋ยวให้มีนาอัดไปสวยงามเดี๋ยวผมเบรกด้วยจินดีกว่าน่าจะดีกว่าเนาะ จะได้หน่วงบอสได้ด้วยสวยงามเป็นไปตามที่คาดไว้เป็นไปตามที่คำนวณไว้ แล้วก็หมูออกรัวๆ ตัวของลุงกันเดี๋ยวตีทีนึงแล้วกดท่าไม่ตายครับสังเกตว่าโอ้โห stack ท่านนายพลเหลือๆเลยอะเหลือเยอะมาก รัวจัด อีกนิดเดียวจะตายละหมู topaz หมูข้อดีคือมันมีทั้ง turn topaz ทั้ง turn หมูเลยครับท่านนายพลก็เลยยิ้มเลย stack มาแบบไม่หวาดไม่หวั่น มากันเป็นกองทัพเราจบเกมได้เลยครับอันนี้ก็คือสายฟรีสายงบน้อยเนาะสามารถจบได้ใน2 cycle MOC ชั้น 12 ครับมาสรุปท้ายคลิปกับสปอนเซอร์สุดแสนน่ารักของช่องอ๊อดโตครับนั่นก็คือ LDPlayer นั่นเองถ้าเพื่อนๆอยากได้โปรแกรมจำลองในการเล่นเกมมือถือบนคอมพิวเตอร์แนะนำเลย LDPlayer ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปคือมันจะตอบโจทย์ในเรื่องของความลื่นแล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของภาพสวยนะครับที่สำคัญคือรองรับกับหลายๆเกมด้วยเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่ผมเชียร์ว่ามันดีมากๆแชร์จากประสบการณ์ใช้งานจริงครับ ภาพรวมของ topaz ก็คือถ้าเราเล่นทีมท่านนายพล ไม่จำเป็นต้องมี Topaz ก็ได้ ท่านนายพลใช้มีนาหรือใช้มู่ก็ได้ครับ ในณปัจจุบันน่ะการจบคอนเทนต์มันจบได้ไล่เลี่ยกันมากๆเลย ส่วน Dr. เรโชอ่ะอันนี้อยากได้ Topaz เพราะเขาต้องการ debuff แล้ว LC ของ Topaz อ่ะก็จะสำคัญในการเล่นกับ Dr. เรโชแต่ถ้าเกิด Topaz ไปเล่นกับท่านนายพลไม่มี LC ประจำตัวก็ได้ ส่วนทีมที่เหลือผมมองว่ามันเป็นทีมทางเลือกอะอย่างที่บอกไปว่าทีมน้องหยุนลี่เขามี full team ที่โหดมากๆอยู่แล้ว แล้วก็ทีมอื่นๆมันก็พอแซมๆติดไปได้ครับ แต่หลักๆเขาจะเด่นใน 2 ทีมนี้แหละ ก็คือเล่นกับท่านนายพลหรือไม่ก็เล่นกับตัวของ Dr. เรโชนั่นเอง ถ้ามองเรื่องความคุ้มค่าดาวศูนย์ก็พอแล้ว โอเคไหม ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมมาได้ ผมนึกไม่ออกแล้วว่าจะพูดอะไรต่อ <laughs> ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย